สวัสดีครับท่านผู้ชมพามาดูข้าวโพดครับใกล้เก็บเกี่ยวแล้วครับสวยงามมากเลยครับฝักใหญ่ฝักยาวนะครับเราแกะเป็นแถวให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะนะครับไม่มีคำว่าสุ่มครับแกะดูทุกฝักครับเรียงกันไปเลยครับนี่ครับเรียงกันไปเลยครับนะไม่มีฝักเสียฟันหลอนะครับนี่นะครับเรียงไปเลยครับ สุดยอดจริงๆโอ้โห นะครับเรียกว่าสมบูรณ์มากครับข้าวโพดนี่ครับนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะสุดยอดจริงอ่ะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพิชิตครับ ตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีครับ ครับ
อ่าแน่นอนว่าพี่พิชิตก็มาดูแลในเรื่องของการฉีดโดรน
ครับ บินโดรนฉีดโฟที
ปีนี้ข้าวโพดแปลงนี้เป็นยังไงบ้าง
สวยงามมากกว่าทุกปีเลยครับ
เหตุผลที่สวยงามมากกว่าทุกปีเป็นเพราะอะไรครับ
โฟทีกับโฟซอยครับ
อ่าเอาโฟซอยมาใช้ตอนไหน
ใช้กบก่อนก่อนปลูกข้าวโพดปรับสภาพดิน แปลงนี้จะทำข้าวโพดปีหนึ่งสองครั้ง ข้าวโพดปี แล้วก็ข้าวโพดรดน้ำหน้าแล้ง
แล้วก็โฟทีฉีดไปกี่ครั้งครับ
สามถึงสี่ครั้งครับ ครับ
สรุปเลยใช้โฟซอยไปหนึ่งครั้ง
ครับ
แล้วก็โฟทีประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
ครับ
อ่านะครับคือผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์นี้เลย โฟที และก็โฟซอยครับ